โอ้จืดแล้วเนาะโอ้
จ้า
มันก็บอกเรื่องมันกินเขา
เออมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้ะโอ้คือมืดแท้ อ่านบ่เห็นบ่ทุกคน
มา
สถานการณ์น้องเพ่น
เอาอันใดนี่เอาเจ้าเอาอิหยังเจ้าคลิปหยัง
จานบ่เข้าติ นี่ได้เอา
คลิปยาวว่าซั่น
จะท้องฟ้าบ่
บ่ แดงนั่นน่ะ เอาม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 าเอามาชนแก้ว
บ่
เอา
น้องออนอยู่ไหน
นี่ค่ะ
โอ้
น้องออนอยู่ไหน น้องออนอยู่ไหน น้องเพ
เอาฉลองวันเกิด
น
ว่าเห็นหอด
Happy
น้องเพนเอา
นาวัน
birthday
เอาเอามาเห็นหน้าจะคนบ่
เจ้าเพียบ
birthday to you มันเป็นหยังมันเป็นหยังเอาแต่เจ้าของหัน
นั่งไกลกันเด้ อืม
Happy birthday to
อ่าเห็นมือ
Happy birthday
you
อยู่ดอก
ชนแก้วมาชนแก้วจ้า
โชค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  เย
birthday to you
้
ฉลองวันเกิด
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญนะคะทุกคน
ฉลองวันเกิดให้ ขอให้เฮงๆปังๆทุกคนนะคะเอายกแก้วมาแม่น้องเพ่น
ขอบคุณทุกคำอวยพร
เดี๋ยวล่ะ
ขอบคุณทุกคำอวยพรนะค
ว่าเฮ็ดอยู่
เอาเดี๋ยวสั่
เฮ็ดอะไร
ะ
นท่านได้เฮ็ดเอา สั่น
Happy birthday ให้ตัวเองจ้า
เออเดี๋ยวจะเฝ้า
Happy birthday to
กล้องว่า
ขอให้มี
you
ได้ตั้งอยู่
ความสุข
เอา
ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เอาคลิปสั่นน้ำโมกัน
อย่าเจ็บอย่าจน
วันเกิดแม่ลิ
เอาคลิปได้นี่เอาคลิปเอาคลิปได้นี่
เฮงๆปังๆนะคะพี่สาว
สั่นก็ได้แล้วแต่ผู้ใดสิเอา
คุณ มาบ้านแม่จันมาเนี่ยมาบ้านแม่จัน
ช่องแดงบ่
เอา มาแบบนี้
เอามาชนแก้วชนแก
ฉลองวันเกิดให้แม่ลิ
้ว
สวัสดีค่ะ
บ่เห็นฮอดบ่เห็นฮอดอันนั้นบ่เห็นฮอดอันนั้น
Happy birthday เด้ออยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญอยู่กับน้องกับลุงกับลูกกับหลานคุณนำมาฉลองให้ก็มีหลายผู้หลายคนเด้อเหมือน
เฮงๆปังๆค่ะ
ลูกอวยพรให้
เปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ลูกอวยพรให้มือเศร้านี่ลูกว่า
เดี๋ยว
โอเค
อย่าจมบัดสุดท้ายอย่าจมดูว่าสัน
เออ อ่ะพี่น้องฉลอง
อวยพรให้ยายอย่าจมดู
มามาเอา
ฉลองน้ำ
ว่าสันอ้
อานาเขามาอา
ลำไย
าว
นาเขามามีทีนี้
โอเค เอ
มาฉลองวันเกิดให้มิลีเด้อแม่ลิแม่ลิแม่อ่อน
เอา มีความสุข เฮงๆ
กิน
มาแม่แม่
ปังๆ
ข้าวด้วยกันค่ะ
เอามาชนแม่
ทุกท่านทุกคนเฮงๆป
ฉลอังวันเกิด
งๆเด้ อพี่เอเตอร์ยูทูบ
ด้วยน้
ให้ทุก
เบอร์
ำเก๊กฮวย
คนเฮงๆปังๆนะคะ
อยู่น้ำกันหลายๆคนให้มีความสุข
โชคโชคมันๆเด้
ขอให้มีความสุข
อ
ผู้บ่ได้มากก็เฮงๆปังๆคือกันทุกผู้ทุกคนชัย
นะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนไม่
สาธุสาธุ
โย
เกิดจ้า
ไข้
สาธ
ชัยโย
ใจ
ุ
ชัยโย
โยใจโย
ชัยโ
ไม่เจ็บไม่จนไม่
ชัยโย
ย
ไข้อันดับแรกก็
ชัยโ
มีการชัย
สุขภาพมา
ย
โยพร้อมบ่เด้
ก่อน
ชัยโย
แม่แม่จัน แม่จัน
น้ำลำไยเด้อมือนี่พี่น้อง
โอ้ยคือมืดแท้
เอาทำไมมืด
ทำไมมืดจังจ้าโอ้ย
อืมมืดห้องไม่ดีก็มืด
น้ำลำไย
ขนาดมืดมืดยังเห็นขาวอยู่เนาะ
ห้องไม่ดีก็มืดเมืองมืดมึงดู
พี่น้องขาวโอ้โหเลย
หันไปหันมาพี่น้อง
เอาขนม
เออ
เอ้ยเห็นบ่เนาะ
ขาวขาวมองเดียวนี่แหละเห็นชัดชัด
พูดน่ะ พูด
ฮะฉลองก็ได้ฉลองย้อนอะไรดอก
มืด
เอานี่ละตำ
กระทำสมเหมือนเดิมแหละค่ะ
ตำโสมตำ
ตำส้มกับกิน
ต้มเหมือนเดิมไม่มีอะไรมากมาย
โสม
เมื่อว่าสิไปไสพี่น้องเอ้ยก็กินแต่แนวเก่าแนวเดิมนี่แหละจ้า
อาหารอีสานบ้านนอก
บ่ได้มีพิเศษเลยบ่
สิกินหยังบ่ ไปหน้าก็กินส้มตำอยู่บ้านก็กินส้มตำอืม
พิเศษแน่ตั้งแต่น้ำลำไย
พิเศษแน่มื้อนี้มีพันธนาการ
นี่ละพิเศษ ว่าสิได้เป่าเค้กบ่ได้เป่ายังมื้อแลงยังมื้อเว้นเป่าบ่ได้แสงเทียนบ่งามเอาไว้เป่ายังมื้อแลง
เอาเป่าสันมาแรงเป่าซอย
เอาตั้งแต่อัน ตั้งแต่อันนี่ละ
งานยังหมดแล้วสิเป่าบ่
เออเรื่องหยังค่ะหมูกระทะ ไปได้มาแรง
งานไง
บ่มีผู้มา
เอามาก
ลูกบ่ได้มาลูกว่าบ่ได้มาจักคน
มากกับของงบตัวของงบลูก
โอ้ย เขาบ่ให้แล้ว
หมูกระทะสองชุดกับพ่อละ
ลูกก็ได้ไม่แม่แม่ก็ไปเนาะลูกมาลูกก็มา
เนาะ
ลูกบ่ได้มาคันลูกมานี่ลูกจัดการให้คือแม่ลีก็คือ
แอน ลูกมาเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้ไปหาแล้วเนาะ
แม่ลีบ่มีหยัง เงินสวก็บ่เหลือเงินสวออกมาก็ซื้อน้ำมันไปสูบน้ำใส่เขาเบิดแล้ว
แต่เล่น
มองมันจำเป็น
ใส่มันสูบออกอยู่เนี่ย
สูบใส่
อืม
เอาบ้านเขาสูบออก
อ้าว
เครื่องโน่น
เจ้าของจะได้สูบใส่
อ่า
เครื่องโน่นนั่นบ่มีน้ำ
อืม
รวมประสันอยู่หน้าเขาว่าไปเอาอยู่หน้าเนี่ย
พอสูบ
อืม
พอสูบใส่แล้วได้ได้
หน้าหน้าเพิ่นได้สูบน้ำหน้าเพิ่นได้เป้ง
ได้สองมือ
เออหน้าเขาได้ปีนี้หน้าโตได้
หนี
ฝนตกมาอยู่นี่
สูบน้ำ
โอ้ยเนาะ
ท่วมบ่เห็นไป ท่วมมาบ่เห็นไปแต่ว่าหลังไปจากหันอาทิตย์นึงหันไปสูบ
สูบเป็นหยังก็บ่เอาคู่เกียใส่รถ
โอ้สิใจไหวบ
<laughs> หน้าผู้อื่นหลายๆสาใส่สาใส่
่ มาจ้ามาเด้อ มาฉลองวันเกิดแม่ลีวันนี้กินส้มตำคือเก่าพ
เก่าคือเก่าก็แสบแล้วจืดแล้วจางแล้วพี่น้องซื้อมาไว้ก็เก่าแล้ว
ิ เศษหน่อย พิเศษหน่อย
เนาะจืดแล้ว
อัน
นั่งเฝ้า
สี่ชั่วโมงสี่ก็ได้เห็นบ่เพราะว่ามัน ต้อง
แม่จ้า
เมื่อหันน้องอ่อนบ่มันต้องแปดพุ่นบ่
อืมแล้วแต่
อืมง่วงจ้า
อืม
อืม
อืมแล้ว
เขาเจ้า
อืมเอา
แต่ใส่ไป
เขาเจ้านั่นแล้ว
อืม
บ่แม่นเฮา
อ่าสามขึ้นนะสามขึ้นนะนะแล้วแต่แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดได้หลายเอาฮอดสิบก็ได้
เอาวินาที ตามขึ้นอันนี้ก็สิเอาจักหน่อย อืม เอาจักหน้อยเพราะว่าเฮาหาเวลาอยู่
เออเออเฮ็ดไป
โอ้แต่ว่ามืดมืดหน้าดำคักมือเนาะเงาดำปีเลย ว่าเมลีคือลืมบ่คือหมู่แต่มึงเสือบ่ถอดเสือกันยาว
มาเด้อมาเด้อ
มันฮ้อนสิ
ว้าย
เบิ่งลืมให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งลืมให้พี่น้องเบิ่งแนวกินแนวกินจ้ะ
ลูกเซล
วันเกิดวันเกิดแม่ดีกับส้มตำคือเก่าจ้ะส้มตำเหมือนเดิม
อืมก็กินซ้ำนี่ล่ะวันเกิดก็ได้
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ถอดเสื้อแขนยาวแล้ว
ส้มตำเหมือนเดิม
ตามมากินกัน
ถอดเสื้อแขนยาวแล้วจ้ะ
แซ่บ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 แซ่
แซ่บแซ่บ
เอายกมาหน่อยสิแม่
บแซ่บ
แซ่
ออน
บคักเนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องให้มันกินน้ำกันคุณน่ะ
ตำป่าตำป่าเหมือนเดิม
โอ้ยยกไปยกมาเลยสิบ่ได้กิน
เอาเอาเอาที่ได้กินเอาโยกมาทางนี้ดูโยกมาทางนี้ดู
ง่าย
ว้าว
โยกมาทางนี้ดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะป๊าดโถคือเป็นตาแซ่บแต่ตำส้มแหม
โอ้ยแซ่บเป็นอย่างนี้พี่น้องแซ่ บแซ่บ
ป๊าดคนยกก็สวย
ไปยกมายกไปยกมา